สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับครูบุญชัยพลเกิ้ลหรือครู Den นะครับ นักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏอยู่ด้านข้างของครูไหมครับ ใช่แล้วครับ นี่คือภาพของยานพาหนะที่เราใช้ในสมัยก่อนครับ เอ๊ะว่าแต่ภาพนี้คือภาพอะไร นักเรียนลองตอบดูนะครับ ถูกต้องแล้วครับ นี่คือภาพของรถม้าครับ ใช่แล้วครับ นี่คือภาพของรถม้าที่มนุษย์ใช้เป็นยานพาหนะในสมัยก่อนครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ มนุษย์ของเรานั้นก็ได้นำความรู้ด้านเทคโนโลยีและเครื่องจักรพัฒนามาเรื่อยๆ จนสามารถใช้เครื่องจักรแทนการใช้งานของแรงงานสัตว์ต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ และในศตวรรษที่ 28 นะครับ ซึ่งเป็นยุคที่มีการใช้เครื่องจักรไอน้ำและได้บอกกำลังของเครื่องจักรไอน้ำเทียบกับกำลังของม้า หรือที่เราเรียกกันว่าแรงม้านั่นเองครับ และในปัจจุบันนะครับ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าแรงม้า เทียบกับกำลังของเครื่องยนต์ครับ ตัวอย่างเช่น รถยนต์คันนี้นะครับ เครื่องยนต์มีขนาด 120 แรงม้า หรือพูดให้เข้าใจ รถยนต์คันนี้นะครับ มีขนาดของกำลังเทียบกับม้า 120 ตัวเลยครับ เอ๊ะนักเรียนสงสัยไหมครับว่าในการวัดกำลังของเครื่องยนต์และเครื่องจักรเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์เขาวัดและคำนวณกันอย่างไร เราจะไปเรียนในบทเรียนวันนี้ครับ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องงานและกำลังครับ ครับ และก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาในวันนี้นะครับ คุณครูจะทบทวนเนื้อหาก่อนที่เราจะเรียนก่อนครับ จากสถานการณ์ต่อไปนี้ ให้นักเรียนนะครับ เขียนลูกศรระบุทิศทางของแรงที่คนนะครับกระทำต่อวัตถุครับ มีภาพอะไรบ้างครับ ภาพที่1นะครับ คนกำลังดันโต๊ะครับ ภาพที่2ครับ คนกำลังออกแรง ลากรถเข็นครับ และภาพสุดท้ายนะครับ คนกำลังออกแรงยกเหยือกน้ำครับ จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ เรามาดูภาพที่1กันเลยนะครับ ว่าคนกำลังดันโต๊ะมีแรงกระทำต่อวัตถุไปทางไหนครับถูกต้องแล้วครับ คนกำลังดันโต๊ะไปทางขวา ดังนั้นแรงที่กระทำต่อวัตถุก็ไปทางขวาครับ มาดูภาพที่ 2 กันเลยนะครับ ถูกต้องแล้วครับ ภาพนี้นะครับ คนกำลังออกแรงลากรถเข็นไปทางขวาครับ ดังนั้นทิศของแรงนะครับ ก็จะเป็นไปตามลูกศรเลยครับ และภาพสุดท้ายนะครับ คนกำลังยกเหยือกน้ำขึ้นครับ ถูกต้องครับ ทิศของแรงนะครับ ก็จะชี้ขึ้นตามลูกศรเลยนะครับ นักเรียนเห็นภาพด้านข้างของคุณครูไหมครับ ใช่แล้วครับ นักเรียนคงคิดว่าภาพนี้คือภาพที่นักเรียนกำลังทำงานอยู่ใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วในทางวิทยาศาสตร์นะครับ เราถือว่าไม่ได้ทำงานนะครับ แล้วนักเรียนสงสัยไหมครับว่า งานในทางวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นได้อย่างไร และเป็นยังไง วันนี้คุณครูจะพาพวกเราไปดูสถานการณ์จากตัวอย่างเลยครับ ครับ จากสถานการณ์ทั้ง 6 ตัวอย่างนะครับ คุณครูจะให้พวกเรานะครับ วิเคราะห์และเขียนเวกเตอร์ แสดงทิศทางของแรงที่คนกระทำต่อวัตถุ และเขียนเวกเตอร์ แสดงทิศทางของการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเขียนเวกเตอร์นะครับ คุณครูขอกำหนดนะครับ ทิศของลูกศรนะครับ ลูกศรสีแดงนะครับ ก็คือทิศของแรงนะครับ ส่วนลูกศรสีเขียวนะครับ คุณครูกำหนดให้เป็นทิศทางของการเคลื่อนที่นะครับ เรามาดูสถานการณ์ที่ 1 กันเลยครับ ผู้ชายคนนี้นะครับเขากำลังดันตู้ครับ แต่ปรากฏว่าครับตู้ไม่เคลื่อนที่นะครับ ซึ่งถ้าเราจะเขียนแรงที่เขากระทำได้ดังนี้ครับ ถูกต้องนะครับเขากำลังออกแรงไปทางขวามือ แต่ปรากฏว่าตู้นะครับไม่เคลื่อนที่นะครับ ดังนั้นหมายความว่าตู้นะครับก็อยู่กับที่นั่นเองนะครับ มาดูสถานการณ์ที่2นะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับกำลังออกแรงนะครับ ดันลังไม้นะครับให้เคลื่อนที่ เรามาดูทิศของแรงกันนะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับออกแรงไปทางขวา ซึ่งลังไม้ตรงนี้นะครับเคลื่อนที่นะครับ เราจะสังเกตว่าแรงที่เขากระทำนะครับ และก็ทิศของการเคลื่อนที่ของลังไม้เนี่ยไปทิศเดียวกันนะครับ มาดูสถานการณ์ที่3นะครับ ชายคนเดิมนะครับออกแรงครับ ลากลังไม้ให้เคลื่อนที่นะครับ เรามาดูว่าแรงที่เขากระทำมีทิศทางไปทางไหนครับ ถูกต้องครับ แรงที่เขากระทำนะครับ ออกแรงไปทางขวาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนทิศของการเคลื่อนที่ของวัตถุครับ ก็เคลื่อนที่ไปทางขวาเช่นกันครับ เรามาดูสถานการณ์ที่ 4 กันเลยนะครับ ชายคนเดิมนะครับ แบกกล่องไม้นะครับ แล้วเดินไปตามแนวระดับครับ ด้วยอัตราเร็วคงที่ นักเรียนคิดว่าเขาออกแรงในทิศใดครับ ถูกต้องครับชายคนนี้นะครับออกแรงยกหรือแบกกล่องไม้นะครับในทิศขึ้นครับ และทิศของการเคลื่อนที่ของวัตถุครับ เคลื่อนที่ไปทางขวา มาดูสถานการณ์ที่5กันเลยนะครับ ผู้ชายคนนี้ครับกำลังแบกลังไม้ครับขึ้นบันไดครับ และทิศของแรงที่เขากระทำต่อลังไม้เป็นยังไงครับ ถูกต้องครับมีทิศชี้ขึ้นครับ ส่วนทิศของการเคลื่อนที่ของลังไม้ครับ จะมีทิศเฉียง แต่ให้เราเปรียบเสมือนว่านะครับลังไม้ลังนี้นะครับเคลื่อนที่2มิติครับคือเคลื่อนที่ในแนวระดับและเคลื่อนที่ในแนวดิ่งและมาดูสถานการณ์สุดท้ายนะครับสถานการณ์ที่6ครับ ชายคนเดิมครับกำลังออกแรงดึงกล่องไม้ขึ้นมาในแนวดิ่งครับ ครับแรงที่เขากระทำ มีแรงทิศขึ้นนะครับ ส่วนการเคลื่อนที่ของวัตถุ ก็มีทิศขึ้นเช่นกันครับ ครับนักเรียนได้วิเคราะห์และนักเรียนได้เขียนเวกเตอร์แสดงทิศของแรงที่กระทำต่อวัตถุและทิศของการเคลื่อนที่ของวัตถุแล้วนะครับ และจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับนักเรียนบอกได้ไหมครับว่าเหตุการณ์ใดนะครับที่เกิดงานและงานนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ ครับ จากนิยามของงานนะครับเมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ในแนวเดียวกันกับทิศของแรงจะทำให้เกิดงานครับ ดังนั้นเรามาลองวิเคราะห์ทั้ง6สถานการณ์กันเลยนะครับว่าสถานการณ์ใดบ้างที่เกิดและไม่เกิดงานครับ เรามาดูสถานการณ์ที่1กันเลยนะครับ สถานการณ์ที่1นะครับผู้ชายคนนี้นะครับกำลังออกแรงดันตู้ แต่ปรากฏว่าตู้ไม่เคลื่อนที่ดังนั้นทิศของการเคลื่อนที่ของวัตถุไม่เกิด ดังนั้นนะครับเมื่อไม่เป็นไปตามแนวแรงนะครับสถานการณ์ที่1นั้นก็ ไม่เกิดงานครับ มาดูสถานการณ์ที่2นะครับชายคนเดิมออกแรงดันลังไม้นะครับให้เคลื่อนที่ไปทางขวา ตามแนวแรงนะครับ ดังนั้นทิศของแรงและทิศของการเคลื่อนที่ของวัตถุไปในทางเดียวกัน ดังนั้นสถานการณ์ที่2เกิดงานครับครับมาดูสถานการณ์ที่3นะครับ ชายคนเดิมนะครับออกแรงลากลังไม้ให้เคลื่อนที่นะครับ เราจะสังเกตว่านะครับ แรงที่เขากระทำเนี่ยกับวัตถุที่เคลื่อนที่นะครับออกแรงในทิศเดียวกันนะครับเคลื่อนที่ในทิศเดียวกันดังนั้นสถานการณ์ที่3นะครับเกิดงานครับมาดูสถานการณ์ที่4นะครับ คนออกแรงครับแบกกล่องไม้และเดินไปตามแนวระดับนะครับ ด้วยอัตราเร็วคงที่ ซึ่งเราจะพบว่านะครับ แนวของแรงที่กระทำนะครับกับแนวของทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับทำมุม 90 องศาหรือตั้งฉากกันนั่นเองครับ ดังนั้น เหตุการณ์นี้ครับ ไม่เกิดงานครับ มาดูสถานการณ์ที่ 5 นะครับ ชายคนเดิมครับออกแรงยกนะครับออกแรงแบกกล่องนะครับขึ้นบันได นะครับซึ่งบันไดเนี่ยเราจะวิเคราะห์ 2 สถานการณ์นะครับก็คือเคลื่อนที่ในแนวระดับและเคลื่อนที่ในแนวดิ่งครับ แน่นอนครับ การเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับมีเคลื่อนที่ในแนวดิ่งด้วยครับดังนั้นสถานการณ์ที่5นะครับเกิดงานครับ ครับมาดูสถานการณ์สุดท้ายนะครับสถานการณ์ที่6นะครับ ชายคนเดิมนะครับกำลังออกแรงดึงนะครับกล่องขึ้นมาจากพื้นนะครับ ซึ่งทิศของการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับก็ลอยขึ้นมาเหมือนกันครับเป็นทิศเดียวกันกับแรงที่กระทำต่อวัตถุดังนั้นสถานการณ์นี้นะครับเกิดงานครับ ครับและจากการวิเคราะห์ทั้ง6สถานการณ์นะครับเราพบว่านะครับมีอยู่4สถานการณ์นะครับที่เกิดงาน นะครับและงานนั้นจะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไรครับ เรามาดูสไลด์นี้กันเลยนะครับ งานนะครับเราจะแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว W นะครับ และงานนั้นนะครับจะมีค่ามากหรือมีค่าน้อยนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของแรงที่กระทำต่อวัตถุ และขนาดของการกระจัดนะครับที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ ดังเช่นตัวอย่างภาพนี้เลยนะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับกำลังออกแรงนะครับ และทำให้วัตถุนะครับเคลื่อนที่ไปทางขวา ได้ระยะทางการกระจัด S นะครับ และจากความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับเราสามารถหาขนาดของงานนะครับจากสูตร W เท่ากับ F คูณกับ S ครับ เมื่อนะครับเรากำหนดให้ตัว W นะครับก็คืองานมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรหรือจูล ส่วน F นะครับ ก็คือขนาดของแรงที่กระทำต่อวัตถุครับมีหน่วยเป็นนิวตันครับ และสุดท้ายนะครับ S ครับ คือขนาดของการกระจัดตามแนวแรงครับมีหน่วยเป็นเมตรครับ ครับ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณหาค่าขนาดของงานกันเลยครับ ตัวอย่างนี้นะครับชายคนหนึ่งครับ กำลังนะครับออกแรงดันกล่องไม้ครับให้เคลื่อนที่ไปทางขวามือด้วยขนาดของแรง10 นิวตัน ได้ขนาดของการกระจัดนะครับ10 เมตรดังภาพเลยครับ คำถามครับ งานเนื่องจากแรงที่คนคนนี้นะครับ ออกแรงดันกล่องไม้เนี่ยเป็นเท่าใด อันดับแรกนะครับ นักเรียนมาดูกันก่อนว่า จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ เกิดงานหรือไม่เกิดงานครับ ถูกต้องแล้วครับ สถานการณ์ดังกล่าวนะครับ เกิดงานครับ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าแรงที่กระทำต่อวัตถุนั้น มีทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุครับ และจากความสัมพันธ์ดังกล่าวนะครับ เราสามารถนำสูตรมาใช้ในการคำนวณได้เลยครับ จากสูตรนะครับ W ครับเท่ากับ Fs ครับ ดังนั้นนะครับเราสามารถแทนค่าได้เลยนะครับ ถูกต้องแล้วครับ เมื่อแรงที่กระทำต่อวัตถุนั้นมีค่าเท่ากับ 10 นิวตัน คูณกับระยะการกระจัด 10 เมตรครับ และคำตอบของงานนะครับที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ 100 นิวตันเมตรครับ หรือ 100 จูลครับ ครับ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยนะครับ ชายคนหนึ่งครับออกแรงแบกลังไม้ครับให้เคลื่อนที่ไปทางขวามือด้วยขนาดแรง 30 นิวตัน ได้ขนาดของการกระจัด 15 เมตร ดังภาพ งานเนื่องจากแรงที่คนแบกลังไม้เป็นเท่าใดครับ อันดับแรกนะครับ นักเรียนลองมาวิเคราะห์กันก่อนนะครับว่าสถานการณ์ดังกล่าวเกิดงานหรือไม่เกิดงานครับ สถานการณ์ดังกล่าวนะครับไม่เกิดงานครับ ดังนั้นเมื่อเราคำนวณแล้วนะครับ งานจะเป็นศูนย์ครับ เราลองมาคำนวณกันเลยนะครับ จากสูตรนะครับ W เท่ากับ Fs ครับ เราลองแทนค่ากันเลยนะครับ ครับเมื่อเราแทนค่านะครับ เราจะพบว่าแรงที่ชายคนนี้นะครับออกแรงกระทำต่อกล่องนะครับ มีขนาด 30 นิวตันครับ แต่การกระจัดนะครับที่เป็นไปตามแนวแรงไม่เกิดขึ้น หรือเป็นศูนย์นั่นเอง ดังนั้นนะครับคำตอบของข้อนี้นะครับ งานมีค่าเท่ากับ 0 นิวตันเมตร หรือ 0 จูลครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้นักเรียนนะครับได้เรียนรู้ความหมายของคำว่างานที่ถูกต้องในทางวิทยาศาสตร์ นักเรียนหลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่า แล้วงานกับกำลังนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ในคาบต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนเรื่องกำลัง และหวังว่าวันนี้นะครับนักเรียนจะได้รับความรู้นะครับ และก็สนุกกับเนื้อหาที่คุณครูนำมามอบให้นะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ